ขอให้นักศึกษาไปดูที่หน้า เก้าสิบเอ็ด นะครับ ในตัวอย่างที่ สามจุดสาม นะครับ ในตัวอย่างนี้จะมาอธิบายการบันทึกบัญชีนะครับ กรณีที่จะทำรายงานต้นทุนการผลิตตามวิธีถัวเฉลี่ยและวิธีเข้าก่อนออกก่อนเสร็จแล้ว ในกรณีนี้มีของเสียด้วยแล้วของเสียจะลงบันทึกบัญชียังไงนะครับ ทั้งของเสียปกติและของเสียเกินปกติ มาดูในโจทย์นิดนึงนะครับ เขามีการเพิ่มเติมมาว่า ในส่วนของต้นทุนแปรสภาพเนี่ยนะครับ ที่ในโจทย์ที่เคยเขียนไว้ในหน้า แปดสิบเอ็ด เนี่ย ในหน้า แปดสิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่าต้นทุนแปรสภาพที่เกิดขึ้นระหว่างงวดเนี่ยคือ สองแสนสองพันห้าร้อย บาท ในหน้า แปดสิบเอ็ด นะครับ บอกว่าต้นทุนแปรสภาพเนี่ยมีเท่ากับ สองแสนสองพันห้าร้อย บาท เนี่ยนะครับ พอมาถึงในหน้า เก้าสิบเอ็ด เนี่ยเขามาแจกแจงให้เลยว่า ใน สองแสนสองพันห้าร้อย บาทนั้นมี ดี แอล เนี่ยเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย และมี เอ็ม โอ เนี่ยนะครับ เท่ากับ แปดหมื่น นะครับ เพื่อง่ายต่อการลงบันทึกบัญชีนะครับ เขาก็เลยจำแนกมาให้ดูนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบ คราวนี้จุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้นักศึกษาแก้ไขก่อนที่จะมาอธิบายนะครับ ก็คือว่า ในส่วนของหน้า เก้าสิบเอ็ด เนี่ยที่ในหนังสือเขาลงบันทึกบัญชีว่า หัวข้อที่สองเนี่ยนะครับเขาเดบิตด้วย งานระหว่าง ผลิตเนี่ยนะครับ แล้วก็เครดิตด้วย ค่าจ้างค้างจ่าย ให้นักศึกษาแก้เป็น ค่าแรงงานครับ ให้แก้เป็นค่าแรงงานนะครับ ให้แก้ทั้งหน้า เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าสิบสอง เลยนะครับ ในหัวข้อที่สอง แก้จากค่าจ้างค้างจ่ายเป็นค่าแรงงานนะครับ จะได้เหมือนกันในทุกๆระบบที่ผมสอนหนังสือ เกี่ยวกับบัญชีต้นทุนนะครับ คราวนี้เมื่อนักศึกษาแก้ไขเรียบร้อยแล้วเรามาลงบันทึกบัญชีในหน้า เก้าสิบเอ็ด กันนะครับ ในหน้า เก้าสิบเอ็ด จะเป็นการลงบันทึกบัญชีกรณีที่กิจการคำนวณต้นทุนตามวิธีถัวเฉลี่ยนะครับ เริ่มตั้งแต่ การลง เบิกวัตถุดิบจำแนกค่าแรงและค่าใช้จ่ายการผลิตขี้เข้างานที่ประมาณการขึ้นมา ในหน้า เก้าสิบเอ็ด นี้นะครับเขาจะลงแบบแยกทีละรายการ ถ้าเกิดนักศึกษาจำได้เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเรียนกันในบทที่สอง ถ้าย้อนกลับไปในบทที่สองนะครับ ในบทที่สองของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็เคยอธิบายการลงบันทึกบัญชีเช่นกันนะครับ แต่ว่าในบทที่สองเนี่ยเขาลงแบบรวม นะครับ ลองย้อนกลับไปดูในหน้า หกสิบห้า หน้า หกสิบห้า เนี่ยเขาลงแบบรวมเลยก็คือ มีการเอาเบิกวัตถุดิบจำแนกค่าแรงและ ลงบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายขี้งานมาลงด้วยบัญชีรวมเลยนะครับ แต่ว่าพอมาถึงในหน้า เก้าสิบเอ็ด ในบทที่สามเนี่ยเขามาแยกให้ดูนะครับ แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปในบทที่หนึ่งล่ะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในบทที่หนึ่งเขาก็ลงแบบแยก นะครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในหน้าสามสิบห้ากับหน้าสามสิบหกเนี่ย ก็มีการลงบันทึกเบิกใช้จำแนกค่าแรงและบันทึกค่าใช้จ่ายคิดงานแบบแยก นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดนักศึกษากำลังเกิดความสับสนว่าตกลงจะลงแบบแยกหรือแบบรวมดีนะครับ ผมก็ขอพูดตาม ความคิดของผมนะฮะผมคิดว่า ลงแบบรวมเลยน่าจะง่ายกว่านะครับก็คือเดบิตด้วยงานระหว่างผลิตเครดิตวัตถุดิบเครดิตค่าแรงงานเครดิตค่าใช้จ่ายการผลิตคิดงานลงแบบรวมไปเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมก็จะขออธิบายตามหนังสือหน้าเก้าสิบเอ็ดแล้วกันนะครับก็ลงแบบแยกคือแบบแยกแบบรวมไม่ได้ต่างกันหรอกครับแต่ถ้าเกิดแบบรวมมันจะง่ายกว่าเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายก็คือหน้าเก้าสิบเอ็ดผมจะลงแบบแยกตามหนังสือให้ดูนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่รายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งก็คือ การเบิกวัตถุดิบทางตรงนั่นเองนะครับเมื่อเบิกวัตถุดิบทางตรงก็เครดิตด้วยวัตถุดิบ และก็เดบิตด้วย งานระหว่างผลิต ข้อนี้เขาไม่ได้บอกมานะครับว่าอยู่ในแผนกอะไรนะครับก็เขียนในแค่นี้แหละครับเบิกวัตถุดิบ คราวนี้เบิกวัตถุดิบเท่าไหร่ก็ดูในโจทย์ ในโจทย์นั้นก็อยู่ในหน้าแปดสิบเอ็ดนะครับ เขาบอกมาแล้วว่าเบิกวัตถุดิบเนี่ย ก็คือ การใช้วัตถุดิบในระหว่างงวดนั่นเองนะครับการเบิกก็คือใช้วัตถุดิบระหว่างงวดก็คือแสนห้าครับ ถูกเบิกวัตถุดิบไปใช้ในงวดนี้คือแสนห้า ต่อไปนะครับจำแนกค่าแรงรายการที่สอง ก็จะต้องเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต ก็คือเป็นค่าแรงทางตรงนะครับ แล้วก็เครดิตด้วย ค่าแรงงาน จะลงอย่างนี้นะครับ ด้วยยอดของ ที่เขาบอกมาแล้วนะครับว่าเขาได้มีการจำแนกมาแล้วว่าค่าแรงงานคือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย อันนี้เขามีการจำแนกให้ดูนะครับเราก็ลงตามที่เขาบอกมาล่าสุดนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับเบิกวัตถุดิบก็เป็นวัตถุดิบทางตรงค่าแรงตัวนี้ก็คือค่าแรงทางตรงนะครับ ต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สามก็คือการบันทึกค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานก็จะเดบิตด้วย งานระหว่างผลิต และเครดิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน ก็ไม่ทราบแผนกนะฮะก็ลงแค่นี้พอนะครับ เขาบอกมาแล้วว่าเท่ากับ แปดหมื่น ก็ลง แปดหมื่น ส่วนที่สามนี่ก็เป็นเรื่องที่เราทำกันมา สองสาม ครั้งแล้วนะครับสำหรับในหนังสือเล่มนี้นะครับต่อไปส่วนที่สี่ ส่วนที่สี่เนี่ยก็เป็นพื้นฐานเลยที่เราควรต้องทราบว่า เมื่อ แผนกนี้เนี่ย ทำเสร็จนะครับ ควรจะลงบันทึกบัญชีอย่างไรนะครับ โดยเราจะเห็นว่านะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยเขาเดบิตด้วยสินค้าสำเร็จรูปเลย ผมก็เดาได้ว่าเขากำลังจะบอกว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ย มีหนึ่งแผนกคือเสร็จแผนกนี้แล้วก็เสร็จเลย ดังนั้น เมื่อแผนกนี้ทำเสร็จก็กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปเลยไงฮะ ซึ่ง ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีแผนกเดียวนะฮะผมคิดว่าแต่ว่าเมื่อ อาจารย์ผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการ ให้มันง่ายแล้วเขาก็อธิบายว่ามันเป็นสินค้าสำเร็จรูปผมก็จะเดาใจอาจารย์ผู้เขียนว่าเขากำลังจะบอกว่าที่เราลงจะทำรายงานต้นทุนการผลิตมาเนี่ยมันมีแผนกเดียวก็คือมันเป็นแผนกแรกแล้วก็ไม่มีแผนกต่อไปแล้วดังนั้นเมื่อเสร็จในแผนกนี้ก็จะกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปเลยนะครับ อันนี้เอาตามที่โจทย์ว่าเลยนะครับเป็นสินค้าสำเร็จรูปดังนั้นเมื่อมันเป็นสินค้าสำเร็จรูปเราก็ลงนะครับแล้วก็ ล้าง งานระหว่างผลิตออกไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ขอให้นักศึกษาเข้าใจแล้วกันนะครับว่าถ้ามันเป็นแผนกสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องเดบิตสินค้าสำเร็จรูปนะครับโดยหนังสือเล่มนี้เขาสมมติว่าเป็นทั้งแผนกแรกและแผนกสุดท้ายเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ มันเป็นแผนกที่จะต้องโอนต่อไปต่อไปตรงนี้ต้องเป็น งานระหว่างผลิตที่จะโอนให้กับแผนกที่รับนะครับ งั้นคราวนี้เราก็ทำตามเขาแล้วกันนะครับว่ามันเป็นสินค้าสำเร็จรูปเราก็ไปดูต้นทุนเลยครับ เราไปดูต้นทุนในรายงานต้นทุนการผลิตของเราตามวิธีถัวเฉลี่ยนะครับ ว่าในส่วนที่สี่เนี่ยเราโอนต้นทุนออกไปเท่าไหร่ ดูนะครับ ในส่วนที่สี่เนี่ยเราโอนต้นทุนออกไป มีต้นทุนของงานที่เสร็จเนี่ยนะครับก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วก็มีของเสียปกติซึ่งจะต้องโอนไปด้วยก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง รวมทั้งสิ้นก็คือ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ห้าร้อยสอง นั่นเองนะครับที่โอนออกไปทั้งสิ้นนะครับขอให้เราดูตัวเลขยอดรวมที่โอนออกทั้งสิ้นนะครับในส่วนที่สี่นะครับ สามสี่แปด ห้าศูนย์สอง เนี่ยนะครับ โอนออกไปนะครับ และอีกหนึ่งบัญชีก็คือบัญชีที่ห้าก็คือ ขาดทุนจากของเสียเกินปกติที่ผมบอกว่าขาดทุนจากของเสียเกินปกตินั้นให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะฮะเราจะเอามาลงบันทึกบัญชีตรงนี้นะครับก็จะเดบิตด้วย ขาดทุน ของเสีย เกิน ปกติถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะฮะ แล้วก็เครดิตด้วยโดยการลดยอดงาน ระหว่างผลิตลง คือต้นทุนของของเสียเนี่ยมันเข้าสู่งานระหว่างผลิตอยู่แล้วเห็นไหมฮะเวลาเบิกก็เข้างานระหว่างผลิตเวลามีค่าแรงก็เข้างานระหว่างผลิตเวลามีค่าใช้จ่ายผลิตก็เข้างานระหว่างผลิตสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ของเสียที่มันเป็นเกินกว่าปกติเนี่ย มันเคยเข้าอยู่ในงานระหว่างผลิตใช่ไหมครับแต่เราบอกว่าเราจะให้มันไปอยู่ในค่าใช้จ่ายดำเนินงานดังนั้นเราก็รู้ว่ามันเคยเดบิตเราก็เครดิตมันออกเนี่ยฮะ เครดิตออกเฉพาะส่วนที่เป็นของเสียที่เกินกว่าปกติล้างออกไป แล้วก็โอนต้นทุนดังกล่าวเนี่ยไปเข้าสู่ขาดทุนของเสียเกินปกติที่เป็นค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ แล้วคราวนี้ ตัวเลขมาเท่าไหร่ล่ะครับเราก็ไปดูในส่วน ของรายงานต้นทุนการผลิตในส่วนที่สี่นะครับ อยู่ในหัวข้อของของเสียเกินปกติเนี่ย เราเคยลงบันทึกในรายงานว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยนะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการบันทึกบัญชีตามวิธีถัวเฉลี่ยนะครับต่อไปเรามาดูวิธี เข้าก่อนออกก่อนบ้างนะครับตามวิธีเข้าก่อนออกก่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะเหมือนกัน เข้าก่อนออกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับเบิกวัตถุดิบจำแนกค่าแรงค่าใช้จ่ายการผลิตคิวงานก็จะเหมือนกัน ก็จะมาต่างกันตรงนี้ฮะในส่วนที่ต่างกัน เพราะว่ามันมีการคำนวณต้นทุนที่ต่างกันใช่ไหมครับมันก็จะต้องต่างกันตรงนี้ส่วนที่สี่กับส่วนที่ห้า เอาส่วนที่สี่ก่อนนะครับถ้าเราไปดูใน รายงานต้นทุนการผลิต ตามวิธีเข้าก่อนออกก่อนเนี่ยฮะ ที่เขาผลิตเสร็จเลยนะฮะก็มีต้นทุน สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะฮะดูในส่วนที่สี่นะครับยอดรวมทั้งสิ้นที่ผลิตเสร็จและโอนออกนะครับ สามห้าหนึ่ง เก้าสามสอง และก็ลงบันทึกผลขาดทุนเกินปกตินะฮะก็ไปดูในส่วนที่สี่เช่นกันนะฮะแต่อยู่ในหัวข้อของเสียเกินปกติ ก็จะมีตัวเลขเท่ากับ หนึ่งสามหนึ่งสองแปด